สวัสดีครับผมบังแวครับผมบังแว แวคนใต้สองภาษาครับวันนี้ เรามาเที่ยวบ้านทีมงาน ที่ผมเริ่มเล่นไก่ครั้งแรกก็ที่นี่ครับ นี่ไก่เขาที่นี่ อันนี้จะทรงป่าเลยครับตัวนี้เล็กเรียวงอน กดสวยละกดหน้ากดหลัง อันนี้ขนแสดนะฮะ ในนี้อีกหลายตัวครับอยู่ในนู้นครับ นี่ เจ้าของเขาไม่ค่อยพูดนะครับเจ้าของเขายิ้มอย่างเดียว เขาพูดไม่ค่อยเก่ง แต่วันนี้เราจะมาเที่ยวไปพาเที่ยวเผื่อ ท่านผู้ชมหรือว่าสนใจ สายพันธุ์ของแกนะฮะ เป็นสายป่าฮะ แต่ว่าผมคนแปลกหน้า เข้าไปมันก็บินหมดแน่นอนเลยครับผม <coughs> เนี่ยเจ้าของเขา ผมเล่นไก่เริ่มเล่นไก่ก็เอาไก่ที่นี่ครับเดี๋ยว ผมจะพาไปเที่ยวดูครับโอ้ แฮ่จังเบานะ
ไก่แฮ่เดี๋ยวมันก็หายเม็ดเนี่ยถ้าคนไปดู
แต่คนแปลกหน้ามาใช่ไหม
<laughs>
โอ้ ถ้าคนแปลกหน้ามาหายหมดเลย โอ้ทำไง มา
10 กว่าตัวได้นะ
ไก่ผู้มีประมาณ10 กว่าตัว ครับเขาบอกว่าแต่ว่าไก่มัน สายเลือดมันสูงฮะเห็นคนแล้วไปทันที ทรงป่าเยอะหลายตัวหลายทรงป่า ทรงป่าเลยอย่างนี้ โบกป่ามาอ่ะเห็นงวนแบบหลางเลยสีอะไร ออกสีป่า
ครับมันก็ ไก่เล็กกันเลย
ลูกไก่ลูกผสมเนยอยู่ที่ห้องน้ำครับเนาะ ลอง เบาลองโอยข้าวแหล่บ้างอยู่ตรงนี้ เพื่อมันมาเพื่อได้ถ่ายรูปไกลๆ ลองให้เจ้าของโอยข้าวดูนะฮะ โรยข้าวให้มันเผื่อว่าผมต้องอยู่ไกลนะ นะลูกคอดีมากเลยตัวแสดนะตัวแสดขาวครับลูกคอดีมาก ลูกคอสวยครับตรงนั้น ลูกคอเรียกสวยครับตัวนั้นเสียงเพราะ ผมเข้าใกล้ไม่ได้ฮะผมเข้าใกล้ไม่เดี๋ยวผมจะซูมไปดูประมาณนะฮะ คือ จับให้มันชัดๆไม่ได้ฮะ มาแล้วมาแล้ว เจ้าของโอยเข้า ก็ยังตื่นอยู่นะยังตื่นอยู่ อ๋อตัวนู้นตัวหางตัวที่ว่าเดินตัดหน้าเมื่อกี้สวย มาแล้วมาแล้ว โอ้ยซูมได้แค่นี้ครับ เต็มที่แล้ว นี่ตัวนี้อยู่ทรงดีฮะตัวนี้ เนาะ 2-3 ตัวครับ เจ้าของบอกว่ามีประมาณ10 ตัวครับผมที่ว่าเป็นลูกหนุ่มอยู่ ถ้าว่าใครสนใจนะครับของทีมงานบังแวครับผมตอนนี้ทีมงานบังแวที่ผมเล่นเริ่มต้นเล่นไก่คือเอาเข้าพ่อพันธุ์ที่นี่ครับ เอาไก่ที่นี่ไปเล่น พ่อตาพาไปที่กาญจนบุรีเข้ายกฝูงฮะชุดนี้ แต่ไม่ว่า3 ปีที่แล้วครับแต่ว่า3 ปีที่แล้วแต่ว่าก็สายเลือดนี้แหละครับสายเลือดที่นี่ นี่มานะ หางทกหางเสมอหัวเสมอท้ายครับผม บางตัวเสมอหัวเสมอหางอะ หัวเสมอหางครับผม ไซส์เล็กก็มีไซส์กลางไม่มีไซส์ใหญ่ครับ เป็นไซส์กลางโอ้ ตัวนั้นสวยครับผมตัวที่อยู่โครงข้างคอกฮะนั่นๆตัวนั้น หูขาวเต็มครับตัวนั้น หูขาวเต็มหลังดำปีเลยครับผม หางแข็งนะหางแข็ง หางป่าเลยครับผม สีป่าชัดๆเลยพวกนี้ครับโอ้โหตัวนี้ก็สวยฮะตัวนี้เหลืองอะเหลือง ตัวนี้เหลือง โอ้โห นานแล้วผมไม่ได้มาที่นี่ประมาณ3 ปี 2 ปีกว่าแล้วผมไม่ได้มาที่นี่วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาเยี่ยมเยียนทีมงานครับผม มาดูโอ้ใช้ได้ครับผม ไก่พร้อมเล่นทั้งนั้นเลยครับผม ไก่พร้อมเล่นหมดเลยฮะ ผมเข้าใกล้ไม่ได้นะขออภัยนะผมเข้าใกล้ไม่ได้ เข้าใกล้แล้ว แตกตื่นกระจายเข้าป่าหมด นะตอนนั้นเสียงพ่อไก่นะตอนนั้นพ่อไก่ไม่บ่าตอนนั้น ตัวเถื่อคันอยู่ในป่ายางพ่อไก่ไหม ไม่ใช่ที่เนาะ อ๋อมันมีอีกหลายตัวที่ไม่กล้ากลับนะพวกนี้จะไล่พวกไก่แก่ๆที่ว่าเป็นพวก เสียงเพราะฮะเสียงเพราะฮะ เสียงป่าเนี่ยตอนนั้นเสียงป่าที่นี่เลย แกะแกแลโก เสียงป่าไก่ป่าที่นี่จะไม่ค่อยตัดนะฮะเสียงที่นี่ จะเสียงจะ เปิดหน่อยเปิดปลายนิดๆไก่ที่นี่เนี่ย นี่หูขาวเต็มนะตัวนั้น เดือยหนุ่มๆฮะเดือยพอตุ่มพอตุ่มทั้งนั้นเลยครับผมชุดนี้4 5 6 ตัวนี้ฮะ เดือยพอตุ่มตัวที่อยู่ไกลนู่นก็ หางลากดินเนี่ยตัวนั้น หางลากดินเนี่ยตัวนั้น ตัวนู้นกำลังเดินมาตัวนั้นเสียงหยาบไปนิดนึงที่นี่ สำหรับที่นี่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะเสียงหยาบ ตัวนู้นเดินมาเสียงเหมือนไก่ป่าเลยฮะตรง ที่โคนต้นไม้อะอยู่ข้างกรงอะ ข้างกรอมไก่อะตัวนู้นเสียงกลางเลี้ยงเล็กเรียวยาว เนี่ย ตัวแสดขาวเนี่ยร้องแสดเหลืองเนี่ยร้องเพราะ เข้าใกล้ไม่ได้ไม่กล้าเข้าใกล้เดี๋ยวมันกระจายหมดเริ่มตื่นแล้วพอเดิน2 9 3 9เองเริ่มตื่นแล้ว เนี่ยผมเริ่มเล่นไก่ก็เอาไก่ที่นี่ครับ เขาให้ผมมาตัวหนึ่ง มาทำเป็นพ่อพันธุ์แล้วก็ผมผสมออกมาได้ลูกออกมาก็ใช้การได้เลยครับไป พาไปที่กาญจนบุรีเข้ายกฝูง14ตัวเลยผมเข้ามาหาไก่ต่อ พักพวกพาไปพักพวกให้พักพวกไปเล่น ไก่ที่นี่สายที่นี่ นะสำหรับใครที่ว่าเห็นแล้วชื่นชอบจะสนใจก็ทักมา ทักผมมาเลยครับผม เดี๋ยวผมจะบอกเขาให้เขาจับ คัดทีละตัวทีละตัวฮะ ตัวเล็กนี้หงอนพับซ้ายหงอนบังไพรครับตัวนี้ตัวเล็กนี้หงอนบังไพร จะเป๋เป๋หน่อย เป็นไก่ลูกไก่นะเป็นลูกไก่เป็นหงอนบังไพรฮะ ก็หลายตัวนะหงอนแววแววลื่นๆเล็กๆ ทรงสวยๆสีสวยๆมากเลยครับผมชิ้นนี้ ตัวนู้นก็สีสวยฮะ สีสดสีสดใสสีสดเลยครับผมสีสด ไม่มีสีหมองแบบดูจืดๆดูแล้วแจ่มดูสีแล้วสดใสทุกตัวครับผมสีชัดมากนะแต่ละตัว คมอะสีคมมากเลย โอเคโอเคโอเคท่านผู้ชมคนไหนที่ตัวนี้กำลังกินข้าวอยู่นี่เนี่ยโอ้โหตัวนี้แหละแจ่มเลยเนี่ย เข้าสู่เลยเนี่ยตัวนี้ <laughs> เข้าสู่เลยตัวนี้ไปหมดแล้ว เหลือไม่กี่ตัวแล้ว นี่ตัวนี้แจ่มเลยเนี่ย เดี๋ยวว้ามาแล้วนะครับโอ้โหตัวนู้นจะกลายนะครับผมตัวนู้นจะกลายหงอนไก่ชนนะหงอนหิน หงอนหินก็ที่นี่ออดแจ้เหมือนกันแจ้เล็กฮะ แจ้เป็นดอกชบาครับผม แจ้ดอกชบา หงอนแจ้เป็นดอกชบา ไม่มีหยัก หยักไม่สูงครับ เป็นตุ่มๆ แจ้ หงอนจักแบบต่ำๆนะฮะ คล้ายๆดอกชบานะครับผม ก็เข้าท่าอยู่หลายตัวนะ ที่เข้าท่าอยู่นะ ดูหางครับ ดูหางชัยมัน หางยาวๆทั้งนั้นเลยครับ ทรงเล็กๆครับผม ทรงเล็กๆ ทรงไม่ใหญ่ ทรงไม่ใหญ่ที่นี่ ทรงไม่ใหญ่ไก่ที่นี่ ไม่เต็มกระเป๋าฮะ ใส่แล้วไม่เต็มกระเป๋า นี่ฮะ ก็ทักมาได้ครับ ถ้าว่าใครสนใจนะฮะผม ของทีมงานผมครับ ของทีมงาน ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปของบังแวคนใต้สองภาษานะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ